อ๋อนี่ไตปลาทูเขาเคยเห็นป่ะนี่ฮะ ของแปลกฮะสามขีดร้อย นี่พวกก้ามปูครับผมเนี่ย อืมนี่ฮะกุ้งครับ เรียงสวยมาก เนี่ยปลากระบอกอยู่หน้าตลาดครับปลากระบอกแห้งครับ โลร้อยแดงครับถูกมากเลยฮะ ครับหอยบิดครับ กวนเกลือให้ตัวตัวตัวแข็งตัวเด้งครับผม นะฮะ หมึกเนี่ยหกสิบบาทเอง เนี่ยหอยนิวซีแลนด์เลยครับผมตัวเบอร์เริ่มเลย นี่ปูทะเลครับนี่ฮะ โลละพันโลละห้าร้อยโลละเก้าร้อยมีหลายราคาครับผมหอยหลอดครับหมึกฉาบนี่เหมือนกันคล้ายๆครับ ไม้สามสิบไม้สี่สิบเขาเสียบเป็นไม้นะที่นี่ รถไฟนี่เป็นรางรถไฟ รถไฟนี่ไปไหนครับไปใต้เหรอ วงเวียนใหญ่อ๋อ ร้อยร้อยยี่สิบ นี่ปลาไหลปล่อยครับปลาปล่อยพวกนี้ ปูปลาอินทรี
ปลาหมึกร้อยห้าสิบ
หมึกร้อยห้าสิบเนื้อปูครับ ไข่ปูนะปูกันเชียง เนี่ยคุณป้าขายน้ำพริกน้ำยาครับผม ร้านขนม เฮียบหลี เอาแกงป่าได้ปลาเห็ดโคนเรียกปลาเห็ดโคนอีกที่อีกชื่อฮะ ทั้งหมดที่นี่มีแปดแปดเชียร์ถูกฮะตัวเล็กร้อยสี่สิบเองตรงที่ยังติดใจอยู่ครับนะฮะปลาช่อนทะเล ตัวใหญ่ ร้อยเจ็ดสิบก็มี ใหญ่มากสองยี่สองสี่ อยู่ช่องเทเลอร์สายแดกแล้วครับผมวันนี้เรามานี่ครับตลาดมหาชัยครับผม เป็นตลาดอาหารทะเลที่ถูกและเยอะที่สุดของประเทศก็ว่าได้ฮะตอนนี้มาจอดรถตรงนี้ครับบริเวณศาลเจ้าริมเขื่อนครับผมจะสะดวกหน่อย แล้วเดินไปนิดนึง งั้นแถวหน้ามหาชัยต่อจอดยากมากครับผม นี่เป็น รถโบราณครับผม เรือวิ่งจากฝั่งนี้ฮะฝั่งมหาชัยครับข้ามไปฝั่งโน้นนะนะฮะ ฝั่งโน้นฝั่งท่าฉลอม ท่าฉลอมกับมหาชัยอยู่ใกล้กันครับผมเนี่ยฮะฝั่งข้ามเนี่ยนั่งเรือข้ามไปเนี่ยฮะ เรือลำนั้นวิ่งไปไปท่าฉลอม ลำนี้เนี่ยฮะวิ่งมามหาชัย สวยมากเลยครับผม เป็นฮกลกซิ่วครับผมแต่ว่าทำด้วยผ้านะ ใช้ผ้าทำครับเนี่ยฮะสวยมาก นี่ครับ บ้างมีสีสุดตุดจริงครับผมนี่ฮะฮกฮกลกซิ่ว เราใช้ผ้าทำนะฮะ เนี่ยหอนาฬิกามหาชัยครับผม เขาทำเป็น street art นะเขียนเป็นรูปปลาปลาเก๋าครับเขียน Spirit of the Sea ครับผมนี่ฮะข้างบนไม่รู้เห็นปะนะย้อนแสงนิดนึง เนี่ยหน้าตลาดครับผมขออนุญาตครับ นะหอยแมลงภู่ถูกมากครับสองโลห้าสิบ เนื้อแดงมากฮะนี่ฮะ หอยแครงหอยนางรม โลสี่สิบ ครับนี่ โลสามสิบโลสี่สิบมีหลายราคาแล้วแต่ขนาดนะครับ นี่ครับ ตลาดสดมหาชัยครับผม สี่สิบหอยตัวเบลเลอร์เลยครับ นี่ครับ หอยแมลงภู่มีหลายราคาไซส์ถึงหกสิบหกสิบก็มีครับนี่ฮะตัวใหญ่เลยฮะ หอยแครงวังครับผม นะ กุ้งกุลากุ้งแชบ๊วยกุ้งแม่น้ำมีหมดฮะ นะฮะปลาหมึก นะฮะ สองร้อยแปดสิบสามร้อยกว่าบาทมีมีหลายราคา หอยเชลล์ตัวเบลเลอร์นะฮะ เนี่ยปลาทูแม่กลอง แล้วช่องวัดเจด เนี่ยปลากระบอกอยู่หน้าตลาดครับปลากระบอกแห้งครับ โลร้อยแดงครับถูกมากเลยฮะ ผ่าท้องตากมาอย่างดีครับนี่ฮะปลาทูหวาน โลร้อยสามสิบฮะเนี่ย นี่ปลาจวดครับ ปลาจวดร้อยยี่ นี่ครับ อยู่หน้าตลาดเลยนะครับ นี่ก็มีทอดมันนะห้อยจอ ปลาทูจ้ะร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบอันนี้อันนี้ปลากระเบนย่างจ้ะ นี่ครับ ของเยอะขนาดนี้ ของเป็นอยู่ด้านในนะฮะ ผู้คนก็คึกคักนะครับตอนนี้ เนี่ยกุ้งมันเป็นครับเนี่ย หอยนางรม นะฮะกุ้งขาว กุ้งแชบ๊วยนะฮะ ปูปลาหมึกกุ้งมีหมดฮะ
อะไรคะปูปลาหมึกปูม้าจ้าหัวแก้วหัวไข่ค่ะสองร้อยสองร้อย
นะครับราคาไม่แพงครับที่นี่ แหล่งอาหารทะเลที่ถูกที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับตลาดนี้ ตลาดมหาชัยครับผม นี่ครับกุ้งแห้งครับขออนุญาตครับ กุ้งแห้งถุงสองร้อยครับนี่ฮะ
ทำเองขายเอง
อันนี้ทำเองพวกคนขายพวกทำเองขายเองครับเนี่ยฮะ ทางทาง ทางเข้าตลาดมหาชัยครับผม เพื่อนๆแวะมาได้ครับขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ครับหอยบิดครับ หอยบิดกั้ง กั้งเขียวกั้งกั้งดำกั้งแกะนะฮะ
หอยแครงบ้านเราจ้าหอยทอดนะคะ
นะฮะ กุ้งแม่น้ำก็สองร้อยยี่ ปูเป็นกุ้งเนี่ย นะครับ ของราคาไม่แพงนะครับ อืม มีสตรอเบอรี่ด้วย หมึกกล้วยหมึกกล้วยหมึกไข่ครับผม โลสองร้อยขออนุญาตนะครับ นี่อยู่หน้าร้านทองครับผมเนี่ย หมึกก็สดๆมามาทำอย่างนี้นะมากวนอย่างนี้เลยเนี่ย กวนเกลือให้ตัวตัวตัวแข็งตัวเด้งครับผม นะฮะ หมึกศอกเนี่ยไม่มีน้ำยาครับร้อยแปดสิบเองนะฮะ หมึกกระตอยทำแล้วเนี่ยฮะสองร้อย ขอบคุณครับ นะครับ
มันตัวใหญ่
หอยตัวใหญ่ครับเนี่ยมีปูมีหอยครับ
ถ้ามีมันหัวมันมันต้องไปเอา นู่นทะเล
เนี่ยหอยก็ตัวใหญ่มากครับเนี่ยหกสิบบาทเอง เนี่ยหอยนิวซีแลนด์เลยครับผมตัวเบอร์เริ่มเลย
ดูก่อนได้นะคะ
ปูวัง นะครับ นี่ครับ กุ้งปูครับ ปูม้าครับผม ขออนุญาตครับ นี่ปูทะเลครับนี่ฮะ โลละพันโลละห้าร้อยโลละเก้าร้อยมีหลายราคาครับผม มีหลายราคาครับ หมึกอาเจนครับ กุ้งลายเสือหกร้อย กุ้งขาวครับ ขออนุญาตครับ ร้อยกว่าบาทครับผม ที่อื่นไปสองร้อยหมดแล้วฮะ
ขายหมดบรรลัยเลย
นี่ปูม้าน่าจะเป็นปูม้าแช่นะร้อยแปดสิบเอง นี่หอยครับ
ข้างในขายสามห้าแต่เป็นปลา
นะ
นี่เป็นปลาสดนะเห็นปะ
ปูม้าไข่หอยครับผม
ไหม หอยลาย ปลากระพงก็มีจาระเม็ดก็มี
มีปูแป้นข้างใน
หอยลายมีนะลูกตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ
ปลากระบอกหอยลาย แปะเชียร์ครับจระเม็ด
น้อง
หอยยังดิ้นๆอยู่เลย นี่เป็นอาหารทะเลแห้งครับ นะฮะหมึกชาบหมึก หมึกเชอรี่นะฮะหอยแห้ง หมึกกระต่าย นี่ครับ นะหอยฉาบหอยพิมพ์ครับ ปลากรอบ นะปลากรอบนะครับมีต่างๆฮะมีหลายแบบให้เลือกเลยฮะ แบบต้มยำนะฮะปลางา เนี่ย ปลาหวานหอยหวานหอยพิมพ์ หอยหลอดนะครับหมึกฉาบนี่เหมือนกันคล้ายๆกันครับ นะครับอาหารทะเลแห้งครับ นะ ปลาแห้งปลาโอปลากระบอกเค็มน้อยนะฮะ ปลาจวดเทียนนะฮะ ปลากุเลา นะขนมเทียนขนมเข่งฮะเริ่ม ใกล้ตรุษจีนครับผม กล้วยหวีไม่ไม่แพงห้าสิบหกสิบครับผม นึกว่าจะแพงกว่านี้ นี่ปลาเค็มครับปลาอินทรีเค็มขออนุญาตนะ นะครับปลาอินทรีเค็มครับผม ตัวละสามร้อยยี่สิบนะฮะ มีหลายราคาครับ อันนี้โลสี่ร้อยยี่สี่ร้อยยี่สิบครับผม มาเลือกกันได้เลยครับ ร้านเยอะครับผม วันนี้มันเป็นวันเสาร์ครับคนเยอะนิดนึง นี่หอยดองครับผม นะกะปิคลองโคนครับ ปลาเค็มครับ ปลาทู นะครับ เราเสียบไม้ฮะ ไม้สามสิบไม้สี่สิบเขาเสียบเป็นไม้นะที่นี่ เป็นโลก็มี โลสองแปดโลสามร้อยครับ อันนี้ได้รวมพล กองทัพปลาหมึกครับผม นะตัวละร้อยครับ ตัวละเก้าสิบหกสิบมีหลายราคาครับเป็นขายเป็นตัวที่นี่ นะครับมีหลายราคาตัวละยี่สิบขออนุญาตครับ มีหลากหลายราคาครับซื้อไปไหว้ได้สบายเลยครับตัวละร้อยก็มีตัวยาวๆสวยๆ มีปลาสดปลาแห้งปนกันนะครับตลอดทางครับผม ช่วงนี้ผักผลไม้ก็เยอะของไหว้ฮะ นี่ฮะ เป็ดไก่ไหว้ หมูแดดเดียว สถานีรถไฟครับนี่อยู่นี่ฮะสถานีรถไฟมหาชัยครับผม นี่นะเป็นสถานีรถไฟครับ เข้ามาดูปิ๊บนึง อ่า นั่นรถไฟครับ เนี่ย ร้านลุงในน้ำตาลสดครับเนี่ยนะฮะ เจ้าเก่ามหาชัยครับผมเนี่ยฮะ ครับ ปูกระต่าย ข้าวเหนียวมะม่วงฮะนี่มีมะม่วงอกล่องเลยฮะ นะครับปูครับกุ้งนะฮะปลากระพง ฮะ ปูแป้นครับผม ปูกุ้งฮะนี่ฮะ โอ้ของเยอะ เข้าโซนตลาดแล้วนะเมื่อกี้ต้องเป็นถนนนะนี่เราเข้ามาในตลาดครับผม นะครับ โลสามารถมันมันคล้ายประตูแต่ไม่ใช่ประตูนะ โลร้อย มาโซนตลาดนะครับ นะครับปู ปลาทู น้ำหมึกหอม น้ำหมึกหอมครับผม นี่ครับ รถไฟนี่เป็นรางรถไฟ รู้ได้หลายแนวฮะ ไปนู่นเลย รถไฟนี่ไปไหนครับไปใต้เหรอ
ใหญ่
วงเวียนใหญ่อ๋อ ไม่ลงมาถึงใต้ถึงเลยไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่วงเวียนใหญ่มหาชัย
อ๋อโอเคขอบขอบคุณครับ พี่บอกเป็นรถไฟไปนะฮะ มหาชัยไปวงเวียนใหญ่ฮะ ไม่ได้ลงไปภาคไม่ได้ลงภาคใต้นะ วิ่งและสายสั้นครับผม ปลาไหลครับโลสามร้อยเนี่ย นี่เป็นปลาปล่อยครับเอาไปปล่อยทำบุญไปปล่อยฮะ ขอบคุณครับโทษครับ เนี่ย พืชผักผลไม้เยอะฮะ นะครับกบครับร้อยร้อยยี่สิบ ในปลาไหลปล่อยครับปลาปล่อยพวกนี้ หอย นะกุ้งมีหลายราคาครับไล่ไปย้อนแสงนิดนึงครับ ย้อนแสงนิดนึง นะครับ ของหลากหลายเยอะครับ ปลาพงฮะโลร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบฮะ ขายเป็นตัวก็มีนี่ตัวร้อย
ตีไก่สองหนใช่ไหมคะ หนึ่งไก่สองหงจุกจีนกับจ่าจีน
เนี่ย ปลาทรายฮะปูปลาอินทรี
ปลาหมึกร้อยห้าสิบ
หมึกร้อยห้าสิบครับสดๆเลยครับ
โลนึง
ยังดึงๆอยู่เลยนะ นะครับ ปลาแปลกๆไม่รู้ปลาอันนี้ปลาอะไรไม่รู้จักไม่ไม่รู้จักชื่อครับ นี่ตาเดียวน้ำดอกไม้ ไอ้ตอนนี้ไม่รู้จักชื่อไม่รู้ใบขนุนหรือเปล่านะ เนี่ย
ไม่ให้ไม่มี
แปะเชียร์ตัวเล็กฮะร้อยสี่สิบเอง
เจ้าเข้ามันเนี่ยไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าเสาศาลเจ้า
นะครับ กินสี่ร้อยแปดสิบครับนี่ฮะ ปลาทูร้อยสามสิบนะครับปลาหมึกครับ ร้านเขาจะค้ากันแบบปนไงครับทั้งสลับไปสลับมาตาม พื้นที่ใช้สอยที่เขามีครับ เนี่ยจะการเราสลับฝั่งกันฝั่งนี้แดดตอนเช้ามาแดดมาฝั่งนี้นะ
เฮ้ยเขาก็พูดไม่ดีเขาก็ตายหมดเลยว่า
ปรากฏปลากระพงนะ คุณยายทำอยู่นะฮะ อกล่องครับผมบ้านแพ้วเนี่ย
ร่องมันแถวพี่หวาน อร่อย แล้วกินได้เลย
เนี่ยมะม่วงอกล่อง เนี่ยฮะไม่ค่อยเห็นนานแล้วฮะ
ปลาทูปลาทูเรือบ้านเราก็มีนะพี่
นี่ครับ
สดๆใหม่ๆเรือเพิ่งเข้าเนี่ย
ขายคู่กันเลยครับทั้งปลาทูทั้งน้ำมะม่วงอกล่องครับผมนะฮะ ตลาดมหาชัยฮะอกล่องบ้านแพ้ว วันนี้มีแต่น้ำดอกไม้แล้วอกล่องหายากแล้วฮะ เราเลาะไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยฮะ ตลาดนี้คนไม่ค่อยได้เข้ามานะ นะหอย ทำหอยทอดได้สบายฮะ นะ ปลาขยงเนี่ยปลาเนื้ออ่อน เนี่ยปลาลากกล้วย กบหมูป่า เนี่ยปลาสร้อยก็มีปลาตะเพียน กุ้งแห้งครับธรรมชาติ นะหมึกขายเป็นตัวครับตัวสี่ห้า ตัวสามสิบ เนี่ย ขนมเทียนขนมเข่ง ปลาช่อนครับ
ผมบอกมันเลิกแล้วเลิกแล้วกูก็ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจอะไร
สุดตลาดแล้วจ้า วัดมหาชัยคล้ายนิมิตครับผมวันนี้ นะครับ วัดมหาชัยคล้ายนิมิต อยู่หน้าตลาดครับผม ไม่รู้เรียกว่าหน้าหรือหลังนะ ครับปลาทู นะขายส่ง ปูแกะครับผม กล้ามแดงกันเชียง
วางมือ หาได้เลยครับ
นะครับอุ้ย
ได้ครับน้ำปูได้นะครับ
เนื้อปูครับ ไข่ปูนะปูกันเชียง
น้ำพริกไหมจ้า
เนี่ยคุณป้าขายน้ำพริกน้ำยาครับผม ครับหน้าตาอร่อยมากครับท่าทางจะอร่อย นี่ร้านนี้ขายของไหว้ครับ ฮื้อหมุยเตียงครับผมอื้อหมุยเตียง เนี่ยคึกคักครับร้านนี้ นะครับหอยหลอด นี่หอยหลอดครับผม ขอบคุณครับ ร้านขนม เฮียบหลี มีขนมไหว้ขนมต่างๆเยอะครับ ร้านใหญ่ของทางนี้เหมือนกันเนาะ นี่ครับปูปูแกะ ปูปูหวีปูซีกเนี่ยกล้ามแดง สองร้อยหกสิบ นี่สองแปดครับผมทอดมันห้าสิบบาท
อันนี้นิ้วครับ
ไหนอ๋ออ๋อ
กล้ามแข็ง
อันนี้อันนี้กล้ามแข็งเนี่ย เขาบอกอันนี้กล้ามแข็งครับ ฝั่งนู้นเป็นนิ้วครับผม กล้ามแข็งนี่ที่มีมีเป็นแข็งๆตรงกลางครับ นี่ครับ ขออนุญาตครับ นะฮะปลากระเบน ตับปลากระเบนอันนี้ตับปลากระเบนครับผมใครเห็นเคยเห็นป่ะ นี่เป็นตับมันนะครับ ขออนุญาตครับ นะเป็นตับปลากระเบนฮะเหมือนตับปลาฉลามครับแต่นิ่มๆโฟกาโอนี่ ปลาอินทรีตัวใหญ่มากนะไม่รู้เห็นป่ะย้อนแสงนิดนึง นะ โอเชียครับผม น้ำดอกไม้ ปลาแห้ง
เลือกเลยปลากระพงแล้วตัวละร้อยตัวละร้อยทำฟรีอะไรแล้ว
นะกุ้งครับ ปลากระพงตัวร้อยกว่าบาท ร้านนี้ปลากระพงเยอะ นะตัวใหญ่ๆฮะ
เลือกเลยปลากระพงแล้วตัวละร้อยทำฟรีอะไรแล้ว
นะครับ ขอบคุณครับ
เลือกเลยทำฟรีเลย
นะ นะครับ ปลาตาเดียวฮะ ปลาโจมหรือว่าฮะ เราแกงป่าได้ปลาเห็ดโคนเรียกปลาเห็ดโคนอีกที่อีกชื่อฮะทั้งหมดที่นี่มีแปะแปะเชียร์ถูกฮะตัวเล็กร้อยสี่สิบเอง เนื้อน้อยๆแต่ทอดกรอบอร่อยอยู่ นี่ครับปลาใบปอปลาใบปอครับผม กระบอกปลากด ตรงนี้ยังติดใจอยู่ครับนะฮะปลาช่อนทะเล ตัวใหญ่มาก ปลาหมึกครับหมึกแห้ง ตัวละร้อยตัวละแปดสิบ
อ่ะอะไรเนี่ย
อืมตัวนี้ ร้อยเจ็ดสิบก็มี เอาไปไหว้สบายเลยครับนะฮะ
ตัวเจ็ดสิบไม่แพง คันนั้นน่ะตะติมายืมไปนะ
นี่หอยลายครับ
ลูกชายก็มายืมไปนะ
ขนม หอยครับผม หอยแครงโลสองตัวใหญ่ฮะ ใหญ่มากสองยี่สองสี่
จ้าตัวใหญ่ๆเลยจ้า
ขนมครับขนมเชื่อม ขนมเทียนขนมแข็งราคาเดิมเจ็ดบาท ตอนนี้ผสมขนมปนกันหมดนะครับ นะปลาแห้ง ปลาหมึกสด สองร้อย สองเก้ามีหลายราคาครับ มีหลายซอยนี่ก็โซนนี้เป็นซอยตลาดของแห้งทั้งหมดเลยครับ นะครับ อาหารทะเลแห้งหอยหวานหอยพิมพ์ หลากหลายครับผม นะรถวิ่งเข้ามา ตัวนี้เป็นอาหารแห้งนะ เริ่มคึกคักแล้วครับตอนนี้ นะหมึกแห้ง ตัวนี้เป็นร้านของแห้งทั้งหมดนะฮะมีหลายร้านมีน้องโอมีเด่นชัยมีพรอนันต์ มีหลายร้านครับเนี่ยฮะมาเลือกกันดูได้เลยฮะ ราคาใกล้เคียงกัน อยู่ที่เพื่อนๆสนใจมาร้านไหนฮะ หลากหลายร้าน อยู่ติดกันหมดฮะของแห้ง กิวนะฮะ ปูจืด นะฮะ ปลาแห้งฮะ อ๋อนี่ไตปลาทูเขาเคยเห็นป่ะนี่ฮะ ของแปลกฮะสามขีดร้อย ไตไตกับตับปลาทูครับผม แถวเมืองแถวนี้ก็ทำปลาทูนึ่งเยอะฮะก็มีไตปลาทูตับปลาทู เอาผัดกะเพราได้ครับพวกนี้ ปลากระเบนครับผม เนี่ยร้านของทะเลแห้งเยอะครับ นี่ตัวหกสิบ นับของเยอะจริงครับตลาดนี้ ราคาไม่แพงครับราคาถูก นี่ปลาทูมันนะร้อยเดียวห้าสิบบาทนะฮะ เนี่ยคึกคักมากแล้วเนี่ย
ที่หนึ่งร้อยทอนเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะทอนเจ็ดร้อย ทอนเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ผักได้เลยค่ะ
นะกุ้งเป็นครับ
สี่ร้อยยี่สิบ
ผู้คนคึกคักนะ ขายดีครับ เนี่ย ก็จะมีงาน ปีใหม่ครับผม